สวัสดีครับนักศึกษา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมนะครับ ของระดับม.ปลายนะครับใน EP ที่ 2 นะครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อนายศรัณย์ เนื่องเกตุนะครับ เป็นนักวิชาการศึกษานะครับ ส่วนครูที่นั่งข้างๆ ผมนี่คือเราเจอกันใน EP ที่ 1 แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ครูเขาแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวนิยวันชูทองนะคะ ครูผู้ช่วยสังกัดกศน.อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ
ใน EP ที่ 2 นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ เรื่องที่2นะคะ Hello could you tell me นะคะ and cultural difference นะคะ ก็คือสวัสดี คุณบอกฉันได้ไหมนะคะ แล้วก็เรื่องของความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ครูมีตัวอย่างประโยคนะคะ มาให้นะคะ ในการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1นะคะ การพูดนะคะสำหรับการรับสายนะคะ อย่างเช่น Hello good morning 02281909 นะคะ ก็คือสวัสดีนะคะ ที่นี่ 022819090 นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นประโยคที่ผู้เรียกสายเนี่ยใช้ขอพูดกับผู้พูดปลายทางนะคะ อย่างเช่นคำว่า Can I speak to Jane please นะคะ ก็คือฉันขอพูดสายกับเจนหน่อยนะคะ หรือ Jane's there นะคะ ก็คือเจนอยู่ไหมนะคะ ในประโยคด้านบนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนจาก can นะคะ เปลี่ยนเป็นใช้ may ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคแล้วก็คำอธิบายกันนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า okay just a moment please นะคะ ก็คือได้กรุณารอสักครู่นะคะ คำนี้นะคะใช้สำหรับ การที่เราเนี่ยจะไปเรียก อีกคนนึงนะคะมารับสายนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า she is out หรือคำว่า sorry she's not here right now นะคะ ก็คือหมายความว่า เธอเนี่ยไม่อยู่แล้วนะคะ หรือขอโทษด้วยนะ ตอนนี้เธอไม่อยู่นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ ประโยคที่เรียกว่า may I ask who call up please นะคะ ก็คือฉันขอสอบถามหน่อยได้ไหมว่าฉันเนี่ยใครพูดสายอยู่ตอนนี้นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคสุดท้ายก็คือ is Jane หรือ Jane is speaking นะคะ เป็นประโยคที่ใช้ในการรับสายนะคะ ถัดมานะคะ ประโยคที่บอกว่า Would you like to leave a message นะคะ ประโยคนี้ก็คือหมายความว่าคุณต้องการที่จะฝากข้อความไว้ไหมนะคะ ถัดมานะคะ Could I leave a message นะคะ ก็คือฉันเนี่ยขอฝากข้อความไว้ได้ไหมนะคะ ในกรณีที่ คนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยเขาไม่อยู่นะคะ ถัดมานะคะ ประโยคที่บอกว่า please tell Jane that Susan called นะคะ ก็คือโปรดบอกเจนหน่อยนะว่าซูซานเนี่ยโทรหานะคะ ถัดมานะคะอีกประโยคนึงก็คือ please tell Jane to call me at 3 p.m. today นะคะ ก็คือโปรดบอกเจนนะคะให้โทรกลับมาหาฉันตอน 15 นาฬิกานะคะของวันนี้นะคะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะคะ please tell Jane to call me at 02282222 นะคะ ก็คือโปรดบอกให้เจนเนี่ยโทรกลับมาหาฉันนะคะ ที่เบอร์โทร 022822222 นะคะ
ครับ หลังจากที่สไลด์เมื่อสักครู่นะครับ ที่ครูป่านได้สอนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ ที่เป็นบทสนทนานะครับ ระหว่างจอห์นกับสมิธนะครับ จอห์นพูดว่า hello นะครับ ก็คือสวัสดีนะครับ สมิธก็ตอบกลับไปว่า hello is Steve there นะครับ สวัสดีครับสตีฟอยู่ไหมครับ จอห์นก็ตอบไปว่า I'm sorry he's not here right now นะครับ ก็คือ ฉันขอโทษด้วย พอดีว่าเขาไม่อยู่นะครับ สมิธก็ตอบว่า what time will he be back นะครับ ก็คือแล้วเขาจะกลับมากี่โมงนะครับ จอห์นก็ตอบว่า around 5:30 ก็คือประมาณ5โมงครึ่งนะครับ สมิธก็ตอบว่า this afternoon นะครับ ก็คือตอนกลางวันเหรอ จอห์นก็บอกว่า yes may I ask who's calling นะครับ สมิธก็ตอบว่า this is his friend Smith นะครับ ก็คือ ผมเป็นเพื่อนของเขาเองนะครับ ชื่อสมิธนะครับ จอห์นก็ ตอบกลับไปว่า โอเค I will tell him you call นะครับ ก็คือ โอเคครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคุณโทรมานะครับ สมิธก็ตอบกลับไปว่า thanks นะครับ ก็คือขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์นี้นะครับเรามาดูสำนวนที่น่าสนใจนะครับ มี 2 อันนะครับ จากตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ I'm sorry he's not here right now นะครับ ก็คือ เราควรพูดคำว่า I'm sorry นะครับ เริ่มก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ประโยคนั้นดูไม่ห้วนนะครับ น่าฟังแล้วก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจนะครับ เมื่อเวลาที่เขาอยากคุยกับใครสักคนแล้วคนคนนั้นเขาไม่อยู่นะครับ เขาจะรู้สึกดีกว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยคำว่า I'm sorry นะครับ ต่อมานะครับ around 5:30 นะครับคำว่า around แปลว่าโดยประมาณนะครับ around 5:30 ก็คือประมาณ5โมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นการติดต่อทางโทรศัพท์นะคะ อีกเช่นเคยนะคะ เพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะ Hello Oriental Hotel นะคะ Can I help you นะคะ ก็คือพนักงานเนี่ยบอกว่าสวัสดีค่ะ ที่นี่โรงแรม Oriental นะคะ มีอะไรให้ช่วยได้บ้างไหมคะนะคะ ถัดมานะคะ ปลายสายก็บอกว่า Can I have extension number 2422 นะคะ ก็คือช่วยต่อหมายเลข 2422 ให้หน่อยนะคะ ถัดมานะคะเป็นประโยคอีกประโยคนึงนะคะ ก็คือ Can I talk to the manager please นะคะ คือฉันสามารถขอคุยกับผู้จัดการหน่อยได้ไหมคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ Could I speak to Mr. Smith please นะคะ ก็คือฉันขอพูดสายกับ Mr. Smith นะคะหน่อยนะคะ หรือ Is Mr. Lee in นะคะ ก็คือหมายความว่า Mr. Lee เนี่ยอยู่ไหมนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคอีกเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า Can I have extension 3343 please นะคะ ก็คือช่วยต่อหมายเลข 3343 ให้หน่อยนะคะ แล้วปลายสายเนี่ยนะคะ พนักงานเขาก็ต้องตอบมาว่า Certainly hold on a minute I will put you through นะคะ ก็คือแน่นอนรอสักครู่นะ เดี๋ยวเราจะต่อสายให้นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะมีประโยคอีกประโยคนึงนะคะที่จะใช้นะคะเมื่อผู้ที่ต้องการพูดด้วยเนี่ยเขาไม่อยู่นะคะ เราก็จะพูดไปว่า I'm afraid the manager is not available at the moment นะคะ ก็คือฉันเกรงว่าขอโทษนะ ฉันเกรงว่าผู้จัดการเนี่ยจะไม่สะดวกในตอนนี้นะคะ หรือมีอีกประโยคนึงนะคะ เช่นประโยคที่ว่า the line is busy at the moment นะคะ ก็ขณะนี้เนี่ยสายไม่ว่างนะคะ ถัดมาประโยคสุดท้ายนะคะ I'm afraid he is a meeting นะคะ ก็คือขอโทษนะ ฉันเกรงว่าเขาเนี่ยจะติดประชุมอยู่นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นตัวอย่างประโยคอีกเช่นเคยค่ะ เช่นนะคะ Could you ask him to call Mr. Jim at 02282222 นะ please นะคะ ก็คือคุณบอกเขาหน่อยได้ไหมให้โทรหา Mr. Jim ที่เบอร์ 02-282-2222 นะคะ ก็คือเป็นประโยคที่ช่วยเขาโทรกลับมานั่นเองนะคะ หรืออีกประโยคนึงถ้าต้องการจะสอบถามว่าคนพูดเนี่ยเป็นใครนะคะ อย่างเช่น Could I tell Mr. Johnson นะคะ who is calling please นะคะ ก็คือฉันขอคุยกับ Mr. Johnson หน่อยนะ แล้วไม่ทราบว่าฉันพูดอยู่กับใครนะคะ
ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างบทสนทนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวอย่างบทสนทนาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ประโยคแรกนะครับ operator นะครับ Good morning, General Foundation, can I help you? นะครับ ก็คือสวัสดีตอนเช้าที่นี่บริษัท General Foundation นะครับ ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้ไหมนะครับ Mr. Kane ก็ตอบว่า Hello, could I talk to the sales manager, please? นะครับสวัสดีครับผมขอคุยกับ Sales Manager หน่อยได้ไหมนะครับ Operator ก็บอกว่า Certainly, hold on a minute, I will put you through นะครับ ก็คือได้แน่นอนเดี๋ยวถือสายรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะโอนสายไปให้นะครับ ต่อมานะครับเจนนี่นะครับก็คือ Sales Manager นั่นเองนะครับ เขาพูดว่า Sales Division, Jenny speaking นะครับ ก็คือสวัสดีค่ะที่นี่แผนกเซลล์นะครับเจนนี่กำลังพูดสายอยู่นะครับ Mr. Kane ก็บอกว่า This is Kane calling, is Judy in? นะครับ ก็คือผมเคนนะครับจูดี้อยู่ไหมนะครับ เจนนี่ก็ตอบว่า I'm afraid she is out at the moment นะครับ Can I take a message? ก็คือฉันเกรงว่าเธอจะเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอยากจะฝากข้อความอะไรไว้ไหมนะครับ Mr. Kane ก็ตอบว่า Yes, could you ask her to call me at 2:30 p.m.? I need to talk to her about the new order นะครับ Mr. Kane ก็ตอบว่าได้ครับคุณช่วยบอกให้โทรกลับหาผมตอน2โมงครึ่งได้ไหมครับ ผมต้องการคุยกับเธอเรื่องอการสั่งออเดอร์ใหม่นะครับ เจนนี่ก็ตอบว่า Could I have your number, please? นะครับ ก็คือ งั้นเดี๋ยวฉันขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมนะครับ Mr. Kane ก็บอกว่า Yes, it's 222989 and this is Roger Kane นะครับ ได้ครับ เบอร์ของผมก็คือ 222989 นะครับ และผมก็คือ Roger Kane นะครับ เจนนี่ก็ตอบไปว่า Thank you, Mr. Kane, I will give her the message นะครับ เจนนี่ก็ตอบไปว่าขอบคุณมากค่ะ Mr. Kane เดี๋ยวฉันจะไปบอกข้อความนี้ให้นะครับ Mr. Kane ก็ตอบว่า Thank you, bye นะครับ ก็คือขอบคุณมากครับ บ๊ายบายนะครับ แล้วก็เจนนี่ก็ตอบมาว่าบ๊ายบายเช่นเคยนะครับ สไลด์ถัดมานะครับ เป็นการใช้ can could และ would นะครับ ซึ่งเราเห็นจากในสไลด์เนี่ย can will could would เนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่น can นะครับ Can you help me นะครับ หรือ will you help me please นะครับ ซึ่งความหมาย Can will could would เนี่ยแปลได้เหมือนกันนะครับ แปลว่า คุณจะสามารถช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นตัวหนังสือสีชมพูด้านล่างนะครับ Would you mind helping me นะครับ ก็คือคุณจะสะดวกไหมที่จะแบบช่วยฉันนะครับ อีกประโยคนึงนะครับ I wonder if you mind please นะครับ แปลว่า คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะช่วยฉันนะครับ ซึ่งความหมายก็จะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับเป็นความเชื่อนะครับ ขนบธรรมเนียมและก็ประเพณีของประเทศต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประเทศอื่นๆเนี่ยมันจะต่างจากประเทศไทยของเรายังไงนะครับ ประเทศแรกนะครับสเปน สเปนเนี่ย women always kiss on both cheeks นะครับ ก็คือประเทศสเปนเนี่ยผู้หญิงเขาจะนิยมหอมแก้มทั้งสองข้างนะครับ ต่อมา Chinese children นะครับ Chinese children ก็คืออะไรครับพี่ปาน
ก็เด็กๆชาวจีนค่ะ
เด็กๆชาวจีนนะครับ เด็กๆชาวจีนก็คือ children never call adult by their first name นะครับ ก็คือ เด็กเด็กชาวจีนเนี่ยเขาจะไม่นิยมเรียกชื่อผู้ใหญ่ห้วนๆนะครับ ต่อมาเป็นแคนาดาแล้วก็ USA นะครับ You do not arrive early if you are invited to the someone house นะครับ ก็คือ คุณไม่ควรที่จะไปถึงบ้าน ก่อนเวลานะครับ ถ้าคุณถูกเชิญไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณถูกเชิญไปตอน2ทุ่มนะครับ คุณก็ต้องควรไปถึงบ้าน2ทุ่มนะครับ ไม่ควรถึงก่อนเวลานะครับ ประเทศต่อไปนะครับก็คืออินโดนีเซียนะครับ You never point to anything with your feet นะครับ ก็คือ คุณจะไม่เอาเท้าเนี่ยไปชี้สิ่งของหรือชี้อะไรก็ตามนะครับ มันจะเป็นการแบบไม่สุภาพเนี่ยนะครับ ประเทศต่อไปนะครับ France ฝรั่งเศสนะครับ You should not sit down in a cafe until you have shake hand with everyone you know นะครับ ก็คือในประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เวลาเขานัดเจอกันนะครับเขานิยมไปคาเฟ่นะครับ ซึ่งคุณก็ต้องจับมือกับทุกๆคนก่อนในเพื่อนของคุณนะครับ ก่อนที่คุณ จะนั่งลงกับเก้าอี้นะครับ เป็นเหมือนมารยาททางสังคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ประเทศต่อมานะครับ เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ The Japanese people นะครับ do not emphasize eye contact ก็คือเราจะไม่นิยมไปจ้องตาคนอื่นบ่อยนะครับ จะเป็นการเสียมารยาทนะครับ ต่อมานะครับ January or February นะครับ Chinese New Year ก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตรุษจีนนะครับ Chinese people celebrate with firecracker and lion dance นะครับ ก็คือคนจีนนะครับ หรือแม้กระทั่งคนไทยของเราที่มีเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะนิยม จุดประทัดนะครับ หรือว่า มีการ เชิดสิงโตนะครับ May 5 Children Day นะครับ วันที่ 5 พฤษภานะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาคือวันอะไรเราไปดูนะครับ เป็นวันเด็กนั่นเองนะครับ Japanese family put up color streamer shape like fish in honor of their children นะครับ ก็คือเหมือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะติดเป็นธงนะครับ รูปปลาคาร์ฟนะครับ เพื่อเหมือนแบบเป็นการเชิดชู แล้วก็ชื่นชมลูกตัวเองนะครับ ในวันเด็กของเขานะครับ ต่อมานะครับ October 31 นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับ American Children wear costume and go trick or treat นะครับ ก็คือเด็กเด็กอเมริกันเด็กตัวน้อยๆเนี่ยครับเขาจะแต่งชุดเป็นชุดผีนะครับ เพื่อไปเคาะประตูตามบ้านต่างๆนะครับ เพื่อไปขอลูกอมนะครับ ต่อมานะครับ November 2 นะครับ Day of the Dead นะครับ เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่ง 2 พฤศจิกายนเนี่ยคือวันอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Mexican family have picnics in cemetery and offer food to the dead นะครับ คือเป็นวันเหมือนวันแห่งความตายนะครับ ซึ่งชาวเม็กซิกันเนี่ยเขาจะนำอาหารไปให้คนตายเป็นญาติของเขาอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ December 25 นะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วประเทศไทยเราก็มีก็คือเป็นวันคริสต์มาสนะครับ People in many countries decorate Christmas tree นะครับ ก็คือคนจะเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนะครับ ในวันที่ 25 ธันวานะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราก็มีเทศกาลนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะเรามาดูรูปโครงสร้างประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคความเดียวนะคะ หรือ simple sentence นะคะ simple แปลว่า1นะคะ sentence ก็คือประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือ the student are happy นะคะคำนี้นะคะ student เป็นประธานนะคะ เราจะตามด้วยกริยานะคะ กริยาของเราก็คือ are นะคะ ส่วนเติมเต็มนะคะก็คือ happy นะคะ ถัดมานะคะก็คือประโยคที่สุจิน bought the clothes นะคะ ก็คือประธานก็คือสุจินนะคะ กริยาก็คือ bought นั่นเองนะคะ กรรมก็คือ clothes นะคะ เสื้อผ้าก็คือสุจินเนี่ยได้ไปซื้อเสื้อผ้ามาแล้วค่ะ ส่วนประโยคความรวมนะคะ หรือ compound sentence นะคะ ประโยคความรวมเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ลักษณะนะคะ ในลักษณะแรกนะคะ เป็นประโยคที่คล้อยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราจะใช้คำเชื่อมนะคะ เช่นคำว่า and นะคะ not only หรือ but also นะคะ ตัวอย่างเช่น I like cats and Sam like cats too นะคะ ก็คือฉันชอบแมวนะคะ แล้วแซมเนี่ยก็ชอบแมวเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำว่า not only นะคะ not only ด้านบนนะคะ ก็หมายความว่าไม่เพียงแต่นะคะ หรือคำว่า but also ก็คือแต่ยังนะคะ ซึ่งมันจะคล้อยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ประโยคที่2นะคะ ก็คือใช้ในประโยคที่มีความหมายตรงกันข้ามกันค่ะ เราจะใช้คำว่า but นะคะ nor หรือ neither nor นะคะ but แปลว่าแต่ใช่ไหมคะ ส่วน nor เนี่ยแปลว่าก็ไม่เช่นกันนะคะ ส่วนคำว่า neither nor นะคะ ก็ไม่ทั้งสองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ I am running but Tim is walking ก็คือฉันเนี่ยกำลังวิ่งนะคะ แต่ว่าทิมเนี่ยเขากำลังเดินอยู่นั่นเองค่ะ 3 นะคะ because and for instance นะคะ ใช้เพื่อบอกเหตุผลนะคะ because ก็คือแปลว่าเพราะนะคะ ส่วน for instance นะคะ แปลว่าตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างก็คือ he failed an exam because he was lazy นะคะ fail an exam เนี่ยก็แปลว่าสอบตกนะคะ ก็คือเขาเนี่ยสอบตกเพราะว่าเขาเนี่ยขี้เกียจนะคะคำว่า lazy คำนี้แปลว่าขี้เกียจค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นประโยคความซ้อนนะคะ ประโยคความซ้อนก็คือการมีประโยคหลาย ๆ ประโยคเนี่ยรวมอยู่ในหนึ่งประโยคนะคะ เราไปดูด้วย เราจะมีคำนำหน้านะคะ อย่างเช่นคำว่า that แปลว่านั่นนะคะ which แปลว่าซึ่งนะคะ who แปลว่าใครนะคะ while ขณะนะคะ ส่วน what อะไร when เมื่อไหร่นะคะ เช่น the company that we like to apply for a job is famous นะคะ ในประโยคนี้นะคะ มีประโยคซ้อนกันอยู่ถึง 2 ประโยคนะคะ ประโยคแรกก็คือ the company is famous นะ ก็คือบริษัทนี้มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ 2 that we like to apply for a job นะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยอยากที่จะไปสมัครงานที่บริษัทนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการใช้บุพบทนะคะ หรือ preposition นะคะ เป็นการบอกตำแหน่งต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่า on นะคะ แปลว่าบนนะคะ toward นะคะ ไปยัง from แปลว่าจากนะคะ in ในนะคะ after หลังจากนะคะ among นะคะ แปลว่าระหว่างนะคะ at ที่นะคะ before ก่อน แล้วก็ behind ข้างหลังนะคะ of ของนะคะ into ก็คือเข้าไปข้างในนะคะ between แปลว่าระหว่างนะคะ under แปลว่าข้างใต้ค่ะ out of นะคะ ออกจากนะคะ outside ก็คือข้างนอกนั่นเองนะคะ during while นะคะ ระหว่างนะคะ over แปลว่าเหนือหรือว่าด้านบนนะคะ for แปลว่าสำหรับนะคะ against นะคะ แปลว่าชิดหรือว่าติดนะคะ แล้วก็ along นะคะ ไปตาม แล้วก็ without นะคะ แปลว่าปราศจาก และคำสุดท้ายนะคะคำว่า until แปลว่าจนกระทั่งนั่นเองค่ะ
ก็สำหรับ EP 2 นะครับเราก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่นักศึกษาเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จนะครับ นักศึกษาอย่าลืมไปทำใบงานนะครับ ที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งให้ครบตามกำหนดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ เรามาดูนะครับว่าบทที่ 3 เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ